ครับผมมาต่อในคลิปที่สองครับ มาดูภารกิจดึงตัวเองขึ้นนะครับ ดึงตัวเองขึ้นมาบ่อด้านบนนะ ไม่ขยับเลยครับทีนี้ บ่อก็ช้านชันยิ่งเป็นดินทรายครับ ยิ่งเอาไม่อยู่เลย เริ่มขยับครับ ลื่นครับ เดินไปก็ลื่น เกาะก็ไม่ขึ้นครับ กำแล้วครับผมงานนี้ ปั่นล้อให้ดินออกก่อนนะ ถึงจะเกาะ ไม่ขึ้นครับ ดินทรายดูดด้วย เสี่ยงมากครับแบบนี้ สุด สุดยอดมากครับผม เอาไม่ขึ้นครับ ดึงตัวเองก็เอาไม่ขึ้น กำแล้วครับงานนี้ เอาแล้ว เอาแล้ว หามุมถ่ายรูปกัน ดึงตัวเองครับ สุดยอดนะ แบบนี้ก็ได้คลิปสิครับ ช็อตเด็ดจริงๆเลยมาวันนี้ ดึงตัวเองลองไปยืนตรงนั้นก่อนครับ เดี๋ยวแต่งทางใหม่ ต้องลากตัวเองลงไปก่อน เพราะว่าขึ้นไม่ได้แล้ว ต้องแต่งทางใหม่ก่อนครับ นู่นครับ ทีมงาน ทีมงาน น่าจะไม่เห็นนะ ซูมไม่ถึง นี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ แมคโครก็อยู่แถวนี้แหละ ทีมงานนั้นน่าจะลอกนานะครับ ลอกหน้าดินนา แต่มาดูของเราดีกว่าครับ สุดยอดนี่วันนี้นี่ ลุ้นนะครับ อย่างนี้ ลุ้นดีมากเลย โชเฟอร์ก็ปวดหัวเอาการครับ ถ้าแบบนี้ เดินหน้าถอยหลังก็ไม่ไปนี่ ยุ่งสิครับผม ลึกมากครับ บ่อ รวมๆแล้วก็ สุดยอดครับ น่าถ่ายคลิปมาก ผมเห็นหน้างานพี่ชายส่งมาให้ดู โอ้ มีคลิปเด็ดนะ ผมว่าจะไปรีวิวรถสไลด์อยู่นะ แต่ผมยังไม่มีเวลาเลย ภารกิจวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมตอนใกล้จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปอีกทีก็ตอนรถขึ้นนะ มาครับ สรุปแล้วรอให้ขึ้นไม่ขึ้นครับ ไปเอาไม้มาแล้วครับ เรียบร้อย เดี๋ยวรอชมคลิปไปเอาไม้มาอีกครับ ไปเอาไม้ยังติดเลย ตอนแรกจะขึ้นแล้วครับ เกาะเพื่อที่จะดึงตัวเองขึ้นครับ ไหลครับทีนี้เวลาปล่อย สุดท้ายก็ตกไปอยู่ที่เดิมครับ ตะวันก็รับขอบฟ้าเรียบร้อยครับผม มืดค่ำแล้วครับ สุดยอดจริงๆครับ เอาสักคุ้มค่าเลยครับ มาวันเดียว ดูรอยดึงตัวเองขึ้นครับ ยิ่งดึงยิ่งไหล น้ำออกด้วยนั่น ทราย ทราย ยิ่งดิ้นยิ่งฝังตัวเองลงเรื่อยๆครับ เป็นทรายดูดครับ ขอนก็เป็นขอนเล็กครับ ไม่ได้ผลสักเท่าไหร่นะ ดูท่าแล้ว มาตั้งแต่สี่โมงครับผม ตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้วครับ ยังไม่เคลื่อนไหวครับ แบบนี้เขาเรียกว่าติดลมไหมครับผม ไปครับ ดูกันไปยาวๆครับ ไปครับผม วันนี้ รถออกทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามตัน ร้อยยี่ สองร้อย เอ้ย ร้อยสี่สิบครับ เอส เค ร้อยสี่สิบ กับ เอส เค สองร้อย ครับ ไม่อยู่บ้านสักคันครับผม วันนี้รถ รถดัม นะครับ ว่าง เห็นจอดอยู่ที่อู่ครับวันนี้ น่าจะไม่ได้ลงงานครับ วันนี้มีแต่งานขุดโคกหนองนา แล้วก็หน้างานนี้ครับ สะบัดเอวเล่นแล้วครับผม รู้สึกว่า น่าจะเอาตัวเองไม่ขึ้นนะ ถ้าจะเป็นรูปแบบนี้ เพราะมันมีใบไอ ใบมีดครับ ใบมีดด้านหน้า มันเกาะไว้ครับ มันดึงไม่ไป มันยกได้เตี้ยด้วยนะ เห็นไหมครับ ลงเรื่อยๆแล้ว ลุ้นมากครับ เงียงขี้ตมเล่นล่ะครับพี่น้องเอ้ย คุณนะ ครึ่งอาร์มเลยครับ มีสิทธิ์ยากอยู่นะ แต่สักหน่อยผมก็จะกลับแล้วครับ น่าจะได้สองคลิปสามคลิปนี่แหละ มันมีใบมีดดึงด้านหลังครับนี่ ตรงนี้นะ มีใบมีดดึง ก็ลองตักตักดูไปก่อนครับ ตักดูไม้ลองดูก่อนครับ เอาไม้มาแล้วก็แล้วครับผม เมื่อวานก็มีสองร้อยนะครับ มาติดอยู่ตรงนี้ครับ ติดตรงนี้แหละครับ ที่เดียวกันครับ เป็นหลุมสองร้อยครับ หลุมเก่าสองร้อย เห็นพี่โซเฟอร์แกบอกครับ ไปเอาไม้ด้วยกันเมื่อกี้ มี หลุมสองร้อย หลุมเก่าสองร้อยครับ จุดนี้แหละครับผม มันก็เลยจะเอาน้องห้าตันลงด้วย เดี๋ยวไปเอาขอนไม้ลงอีกก่อนครับผม ครับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ